ฟันน้ำนมไม่ต้องดูแลมากหรอกเดี๋ยวก็หลุดแล้ว ใครเคยคิดอย่างนี้บ้างคะ ใช่ค่ะ ฟันน้ำนมไม่กี่ปีก็หลุดแล้ว ถอนออกก็ได้ อยากกินอะไรเต็มที่เลยลูก คือแม่เล็กจะบอกอย่างนี้นะคะ ปกติเด็กๆอาจจะชอบกินขนมใช่ไหมคะ และขนมก็จะมีส่วนประกอบของน้ำตาล ซึ่งจะทำให้ฟันผุค่ะ เด็กเล็กๆบางคนไม่ชอบแปรงฟันหรือแปรงแล้วก็แปรงไม่ทั่วถึงนะคะ พอนานวันเข้าฟันก็ค่อยๆผุลามไปเรื่อยๆ แล้วก็ปวดฟันจนต้องไปหาหมอฟัน แต่หมอฟันก็บอกว่าไม่สามารถจะอุดฟันได้แล้ว ทีเนี้ยต้องถอนฟันอย่างเดียวเลยค่ะ มันก็แค่ถอนใช่ไหมคะ ใครๆก็คิดแบบนี้จริงไหมคะ ไม่ผิดค่ะ ถ้าเราไม่คิดอะไรต่อนะ แต่เล็กจะบอกอะไรให้นะคะ ฟันน้ำนมเนี่ยที่ถอนออกมาก่อน ถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยอายุยังไม่ถึงหกขวบ ปกติฟันแท้จะขึ้นซี่แรกตอนหกขวบถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดถอนก่อนหกขวบเนี่ย มันจะเกิดช่องว่างของฟันที่ถอนออกไป แล้วพอเด็กคนนั้นพออายุหกขวบใช่ไหมคะ ฟันน้ำนมที่ของเขามีเนี่ยหลุดออกไปตามธรรมชาติ แล้วก็เกิดฟันแท้ขึ้นมาเนี่ย ฟันแท้ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ซี่แรกนะ ตอนอายุหกขวบอ่ะ จะค่อยๆดันฟันน้ำนมที่ถูกถอนออกไปนะคะ ทำให้ช่องว่างค่อยๆลดลง พอช่องว่างค่อยๆลดลงนะคะ บางทีปิดไปเลยนะคะ เมื่อเด็กคนนี้อายุครบ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี ฟันแท้ที่อยู่ใต้เหงือก เขาจะพยายามดันขึ้นมา ทีนี้ถ้าเกิดเขาดันไม่ได้ แล้วเขาไปดันที่อื่นก็จะเกิดฟันเกฟันคุดฟันซ้อนนะคะ ที่เราเห็นกันประจำนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะดูแลฟันน้ำนมให้ดีนะ อย่าละเลยคิดว่าฟันน้ำนมเดี๋ยวมันก็ขึ้นฟันแท้ถอนๆไปก็จบค่ะ แต่เล็กมีวิธีนะคะ ถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กนะ พ่อแม่ควรช่วยดูแลช่องปากของลูกน้อยนะคะ แปรงเช้าแปรงเย็นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อพอโตระดับหนึ่งสัก สองสาม ขวบก็พาไปหาหมอฟัน ไปอมฟลูออไรด์นะคะ ไปเช็คสภาพฟันว่าเป็นยังไงบ้าง การดูแลช่องปากตั้งแต่เด็กๆ เสียเงินนิดเดียวนะคะ ดีกว่าเราไปเสียเงินจัดฟัน เพราะว่าฟันเกผ่าฟันคุดก็เจ็บตัวอีกใช่ไหมคะ แล้วไหนจะฟันซ้อนอีก พอเด็กเริ่มอายุถึงหกขวบนะคะ ก็ควรที่จะให้ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ ไม่แสบปาก ไม่เฝื่อน ไม่ขมนะ และที่สำคัญควรจะมีสมุนไพรด้วย และไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ ในยาสีฟัน ยาสีฟันเจเดนตัวนี้นะคะ มีสมุนไพรครบสิบชนิดนะคะ เป็นได้ทั้งสามอย่างในตัวเดียวกันเลยนะ เป็นได้ทั้งยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก แล้วก็เจลฟอกสีฟันนะคะ เด็กหกขวบใช้เพียงแค่เม็ดถั่วเองนะคะ ถ้าเด็กหกขวบใช้นะคะ ใช้ได้เป็นปีเลยค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ แค่ปลายเล็กๆนิดเดียวนะคะ นอกจากนั้นยาสีฟันของเจเดนนะคะ ยังไม่มีส่วนผสมของแป้งด้วยนะคะ ไม่ทำให้เกิดกลิ่นปากด้วย ลดกลิ่นปากยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง เด็กใช้ก็ดีผู้ใหญ่ใช้ก็ได้ และสามารถแปรงได้ทั้งแบบเปียกและก็แบบแห้งได้ด้วยค่ะ ดีกว่าไปจัดฟันนะคะ ทั้งเสียเวลาเสียเงินก็เยอะแถมต้องเจ็บตัวอีก ให้เจเดนดูแลช่องปากของคุณดีกว่านะคะ ราคาหลักสิบทำได้ถึงขนาดนี้ และตอนนี้เจเดนเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ลองกดดูในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ ซื้อก่อนสินค้าจะหมดนะ